นี่ละน้ำมันเขียวคือตัวนี้ละ
นี่ใส่อย่างโบราณอย่างส่วนประกอบของมัน
อ๋อส่วนประกอบอะไรมีการบูรพิมเสนเมนทอนอันนี้นี่กำลังผสมนี่เมนทอน
อันนี้คือ นี่เมนทอน
การบูรพิมเสนเมนทอนนี่เป็นตัวยา ตียาคือ น้ำมันเขียวนี่นะ มีกลิ่นหอมดีแล้วก็แก้ปวดแก้อย่างได้หลายอย่าง ใจสารพัดอะตั้งแต่หัวยันเท้าอะ
มีส่วนผสมมี
แล้วก็
สมุนไพร
สมุนไพรก็มียานาง มีเสลดพังพร แล้วก็ เบญจรงค์หรือบ้านเฮาอันเปิดห้องทั่วไปว่าออมแสบเนาะ แล้วก็ใบเตย
เป็นยาฤทธิ์เย็น
สี่ตัวเนี่ยเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น นะ หลังจากนั้นก็ตัดด้วยยูคาอ่ะ เพราะว่า ถ้ายูคานี่จะเป็นตัวแก้หวัด นะฮะ
อันที่พิเศษ
อันนั้นนี่เป็นแบบสเปรย์
อ๋อนี่แบบพิเศษ
อันนี้เป็นแบบสเปรย์ แล้วก็ตัวนี้อยู่ในตู้นะ อยู่ในกล่องนี่ก็แม่นหมดอ่ะเนี่ยกล่องที่ทำไว้ให้นั่นนะ เพราะว่า อันนี้คือตัวสเปรย์
แต่สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันหมดแต่ไอ้บรรจุก็เหมือนกัน แล้วแบบลูกกิ้ง ลูกกิ้งรูปมันอะไร
พาง่ายนะครับพาไปนั่นไปนี่
แบบลูกกิ้งจะพกพาง่าย
แต่สูตรเดียวกันหมดครับ
สูตรเดียวกันหมดอ่ะ
แต่คนละขนาด
คนละขนาดก็ได้
ครับ ลูกกิ้งนี่ต่อไหนครับ
ฮะ
ลูกกิ้งนี่ต่อไหน
ลูกกิ้งนี่อัน
ขายส่ง
อ๋อไอ้ตัวน้อยๆนี่ตัวน้อยๆขายส่ง12
ครับ
บาท
12 บาทอันนี้แบบสเปรย์
ตัวนี้ 120
สาวครับ
อ่ะ ตัว
แล้ว แบบนี้
อันนี้อันขายส่ง35
ครับ ถ้าขายปลีกก็ประมาณ 40 50
ขายปลีกก็ 40
โอเคนะครับ มีขายทั่วไปได้เนาะ
มีขาย ทั่วไปตึงขายส่งและขายปลีกอันนี้จะเป็นยามอง
ครับ
ขี้ผึ้งมองลิกเย็น
ขี้ผึ้งสมุนไพรย่านางเบญจรงค์นะครับ
สูตรเดียวกันหมด เพียงแต่ว่าเพิ่มไขพาราฟินกับ วัสลีนลงไปตาม
เพื่อให้มันกระด้าง
เพื่อให้มันแข็งตัว นะ
อย่างเงี้ยตัวใดครับ
อ๋อยังยี่ล่ะ25 บาท
ตัว5 บาทนี่ราคาขายส่ง
จ้ะ ราคาขายส่ง22
ครับตัว2ครับ
อันนี้ก็35
ครับนี่35
เจ้า ขายปลีก 45
ขายปลีกก็ 45นะครับ โอเค
แล้วก็มี
แล้ว
ยาสีฟันเหรอ
นะยาสีฟันนะอยู่ไหนขาวนะครับฟันโยกฟันคอนะครับแก้ได้นะครับ
แก้โรคในปากได้ทุกชนิด
ครับ
มีสมุนไพร10ตัวกัน
ยาสีฟันสมุนไพรยายนุ้ยดอยลายไฟฟ้านะครับ มี
มีสมุนไพร10ตัว
ตัวยาสมุนไพรนะครับ10 อย่าง กำจัดกลิ่นปาก ป้องกันโรคเหงือกและอาการเสียวฟันขจัดคราบบุหรี่และหินปูนที่เกาะติดตามซอกฟันนะครับ
ฟันแน่นฟันแน่น
นี่ปลูกอย่างไว้บนล่างครับ
อ๋อตอนนี้ปลูกไอ้ พวกตระกูลที่เขาจะต้องกินหน้าฝนนะเนาะ
ครับ
มันจะมี
เป็นเห็ดเกลือ
ผักเชียงดาเนาะ
ครับ
มีผักเชียงดาผักหวาน
อืม
ผักหวานป่าผักหวานบ้าน
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ พวกไอ้ อะไรนะ ดอกแค นะ รู้สึกว่ามันจะเยอะแยะนะไม่พอในสวน
ผักส่วนมากเป็นผักพื้นบ้านเนาะผักที่บ่ต้องเอาใจใส่นัก
ฤดูฝนกับฤดูร้อนนี่จะต้องปลูกผักพื้นบ้านจ้ะ
ครับผม
ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่เขาก็จะคือ พืชผักฤดูหนาวเนาะ